ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ พัดนะครับใช่ป่าวะขออภัยนะครับ <laughs> หลวงปู่เนียมนะครับ หลวงปู่เนียนนะครับ หลวงปู่เมียนนะครับ อุสลโยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ วัดบ้าน จะเนียงนารามอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง นะครับอายุ แปดสิบหนึ่ง ปีนะครับ หมายเลข หนึ่งหมายเลขสามหนึ่งแปดแปดนะครับหมายเลข เลขเหรียญนะครับ นี้นะครับเป็นสายบุรีรัมย์นะครับเนาะ เช่นกันนะครับกับเหรียญ หลวงปู่แสงนะครับ มีสอง อาจารย์นะครับสำหรับสายบุรีรัมย์นะครับ เป็นพระใหม่นะครับที่น่าเก็บเลยทีเดียวนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับเหรียญสายสุ นครสวรรค์กันบ้างนะครับเดี๋ยว ครับ อันนี้ก็สายบุรีรัมย์ครับสายบุรีรัมย์ ก็สักสองนาทีนะครับ สายบุรีรัมย์สองอาจารย์นะครับ มีหลวงปู่แสงกับ หลวงปู่ เมียนนะครับ ครับก็ฝากกันเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ